น้องชมเองค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำข้าวหมูแดงเจ แล้วเราก็ต้องมีหมูแดงเจของเรานะคะ
อืม อันนี้น้องชมได้มายังไงครับ
น้องชมได้มาจากแมคโครค่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะหนึ่งกิโลกรัม
อืม ไหนเพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่นะ ก็เป็นหมูแดงเจสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ
Okay.
นี่ หนึ่งกิโลพันกรัมนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ ก็แพงกว่าเนื้อหมูธรรมดาซะแล้วนะครับ นี่ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีไทย ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลโป๋ยกั๊ก อบเชยเกลือ โอเค เรามาดูวิธีทำข้าวหมูแดงเจสูตรง่ายๆของน้องชมกันเลย
แล้วก็ต้องมี ซอสปรุงรสนะคะ ลองดูด้วยว่ามันเจหรือเปล่า
อืม นี่นะครับ สัญลักษณ์ของเจนั่นเอง เป็นซอสปรุงรสยังไงก็ได้นะครับ
นี่ก็คือซอสปรุงรสเจนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสเจค่ะ ในน้องชมก็มีเห็ดหอมกับผักชีด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็น้องชมก็จะทำ น้ำหมูแดงด้วยเต้าหู้ยี้นะคะ เพื่อให้มันสีแดง
อืม สรุปแล้วเราก็ต้องมีซอสปรุงรสเจ ผงปรุงรสเจ เรามาดูหมูแดงเจกันก่อนนะครับ นี่น้องชมตัดมาแล้วนะครับ
อืม
โอ้โห เหมือนหมูแดงมากเลยนะครับ ก็กลิ่นเฉพาะตัวของเขาก็จะมีกลิ่นคล้ายๆเต้าหู้นะ แล้วก็มันมีน้ำมันอยู่ด้วยนะครับ นี่ เนื้อเหมือนเป๊ะเลยนะ ตกใจเลยนะครับ
นี่นะคะหมูแดงที่เราได้มาก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ก็แค่ใส่ เข้าเตาอบหรือว่าเอาไปย่างเอาไปอุ่นไมโครเวฟได้หมดเลยนะคะชมก็จะเอาไปย่างนะคะ
อืม
ก็น้องชมก็จะใช้อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม เนื้อแดงเจเราก็มัน ปรุงรสได้อยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาย่างหรือเอามาอุ่นทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เขาสุกอีกรอบนึง แต่น้องชมจะใช้ย่างนะ มันจะหอมกว่า โอเค ย่างหมูเสร็จแล้ว ระหว่างรอ
ระหว่างเรารอหมูสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำราดหมูแดงกันเลยนะคะ น้องชมก็จะใช้น้ำเต้าหู้ยี้นะคะ ประมาณสองช้อนนะคะ เราก็จะใส่เต้าหู้ยี้สองช้อน น้ำตาลทรายสองช้อน ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ผงปรุงรสเจค่ะ
นี่นะ ตาขนออย่างนี้นะครับ เจ
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ
อืม นี่นะครับ ก็มี น้ำเต้าหู้ยี้นะครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส และก็ซอสปรุงรสนะครับ ตามใจชอบกันเลย และก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ
แล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ
อืม ของน้องชมก็เอามาใส่
แป้งข้าวโพดเราต้องผสมน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเทลงไปเลยมันก็จะเป็นก้อนนะคะ
อืมผสมแป้งข้าวโพดในน้ำนะครับ แล้วก็เทลงไปในหม้อของเราเลย เพื่อความข้นเหนียวตามใจชอบเลยนะครับอืม น้ำหมูแดงเจ อือหือสีสวยมากเลยนะครับ
อืม หวานเค็มอร่อยดีเลยค่ะ
โอเคปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับนี่แล้วก็ความหนืดตามใจชอบเลยเสร็จแล้วน้ำหมูแดง
อืม
เดี๋ยวเราก็รอหมูแดง ที่ย่างไว้กับเครื่องทอดไร้น้ำมันนะครับ
นี่หมูแดงของเรานะคะ
อือหือิ
หอมเหลือเก น
มันเหมือนหมูแดงจริงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ย่างเสร็จแล้วหอมมาก
เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นตัดโชว์ได้เลยนะคะ
นี่นะครับหมูแดงเจของน้องชม เหมือนจะน่ากลัวเลยนะครับ อือหือเหมือนจริงๆนะเนี่ย
แล้วเราก็จะมาตั้งบนข้าวประดับให้สวยงามค่ะ
อืม
จะเอาน้ำหมูแดงที่เราทำไว้นะคะ มาราดค่ะ
อือหือน้ำหมูแดงสีสวยมากเลยนะครับ นี่ราดลงไปเลย อือหือ
แล้วเราก็จะโรยต้นหอมผักชีลงไปนะคะ เพื่อความสวยงาม
อืม
แล้วน้องชมก็เอาน้ำร้อนนะคะ ใส่กับผงปรุงรสเจ ก็จะได้เป็นน้ำซุปเจนะคะ
เราก็ใส่ผงนี้เหมือนเดิมนะครับผงคนอร์ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ อืมนี่นะเพิ่มความหวานของน้ำซุปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีตามใจชอบกันเลย อืมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับข้าวหมูแดงเจ โอเคเดี๋ยวเราไปทานกันเลย
ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวหมูแดงเจของเรานะคะ แล้วเราก็จะมาชิมกันเล
อือหือนี่นะครับ
ย
ตกใจเลยนะครับเหมือนจริงๆเลยแล้วก็น้ำซุปเราก็เติม ซอสแม็กกี้ไปหน่อยนึงนะครับเมื่อกี้ นี่ซอสนี้นะครับมันก็เลยสีออกเหลืองๆขึ้นมานะครับลองชมลองชิมดูสิครับ ลองชิมเนื้อหมูแดงก่อนนะ นี่นะครับ เนื้อหมูแดงเพียวๆก่อนนะ
มันก็จะคล้ายๆหมูแดงจริงมากเลยนะคะ น้องชมพูดจริงๆนะคะ น้องชมพูดจริงๆนะคะว่า มันกินแล้วมันแยกออกนะคะ ว่าเนื้อจริงหรือเนื้อปลอม ก็มันทำให้เรากินเจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเนื้อสัมผัสเป็นถั่วเหลืองนะคะ
อืม แล้วน้ำซุปล่ะครับน้องชม
น้ำซุปกินเหมือนน้ำซุปข้าวหมูแดงจริงๆเลยนะคะ
อืม ยังไงก็ไปหาซื้อหาลองกันได้นะครับ เนื้อหมูแดงเจนะครับ เนื้อนี้ค่อนข้างจะสุกแล้วนะครับ แค่เรามาอุ่นให้ร้อนก็รับประทานได้เลย มันหลักๆก็ทำมาจากโปรตีนเกษตรนี่แหละ ซอสถั่วเหลืองแล้วก็แป้งนะครับ แต่รสชาติมันก็คล้ายๆอยู่นะครับ จะให้เหมือนทีเดียวคงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ทำให้รสชาติเจ เด็กๆทานเจได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เพื่อนๆลองไปทำตามดูได้นะครับ สำหรับเจปีนี้อาจจะเงียบเหงานิดนึงนะครับภูเก็ต เพราะว่าเรื่องด้วยสถานการณ์ของโควิดรอบนี้นะครับ รุนแรงกว่าปีที่แล้ว
ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวหมูแดงเจนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองมาทำตามกันได้นะคะ คลิปนี้น้องชมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าน้องชมจะมาทำเมนูอะไร อย่าลืมติดตามน้องชมด้วยนะคะ คลิปใหม่ของช่องมหาชาแนลก็จะลงในทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสค่ะ ก็อยากให้น้องชมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะข้างล่างเลยนะคะ เทศกาลกินเจปีนี้ อิ่มบุญอิ่มกายไปด้วยกันค่ะ คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ